เยอะมาก โอ้ยไม่ไหวแล้ว
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa.
สวัสดีค่ะ ก้อยค่ะ KoiOnusa ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ก้อยแทบจะไม่มีเวลาไปช้อปปิ้งไปเที่ยวเล่นไปไหนเลยนะคะ ติดแงกอยู่ที่บ้านหรือถ้าต้องออกไปไหนเนี่ยก็คือไปทำธุระให้กับที่บ้าน เราก็แบบว่ามีอารมณ์อยากจะออกไปช้อปปิ้งเล่นกับเพื่อนบ้างเนาะแต่ว่าเวลาก็คือไม่เคยได้ตรงกันเลยนะคะ เราอ่ะก็แบบไถ Facebook ไถ Twitter ไถนู่นไถนี่เล่นนะ เราก็ไปเจอเว็บไซต์อยู่เว็บหนึ่งที่มันแบบโอ้โหฮิวใจเรามากเลยทำไมเราไม่เจอกันเร็วกว่านี้นะคะ นั่นก็คือเว็บ espica dot com เว็บนี้เนี่ยเป็นเว็บที่ขายเสื้อผ้าแบรนด์ fashion ที่เป็นแบรนด์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แล้วเขาใช้งานง่ายมากตอบโจทย์คนที่แบบไม่ค่อยมีเวลาอย่างเรามากๆเลยนะคะ เพียงแค่เรามีมือถือหนึ่งเครื่องเราก็สามารถที่จะเข้าไปช้อปปิ้งได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะคะ กดเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท espica dot com e s p i c a นะคะ เราก็จะสามารถช้อปปิ้งได้อย่างฟินๆแล้วล่ะ ถ้าเกิดว่าใครกลัวงงนะคะ เดี๋ยวก้อยจะพาเข้าไปทัวร์เว็บนี้กัน พอเรา search ชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วกด enter นะคะ เราก็จะเจอเว็บไซต์ที่หน้าตาแบบนี้เลย ใช้งานเว็บนี้เนี่ยใช้ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าก้อยใช้ได้เนี่ยทุกคนก็ใช้ได้แน่นอนค่ะ เว็บ espica เนี่ยเขาจะรวบรวมแบรนด์ fashion ชั้นนำต่างๆที่ขายตามห้างสรรพสินค้านะคะ มาไว้ในนี้ให้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เวลาก้อยไปห้างเนี่ยก็จะสอยกลับมาโดยตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เสื้อผ้าของผู้หญิงอย่าง Espada esp F Fashion หรือว่า ep นะคะ แบรนด์เสื้อผ้าของผู้ชายเนี่ยก็มีขายเหมือนกันอย่าง แอล ที ดี vondutch หรือว่า esp men เนี่ยก็คือมีเยอะแยะมากมายให้เลือกสรรเลยนะ รวมไปถึงพวก accessory ต่างๆนะคะ จะเป็น accessory หรือกระเป๋าเนี่ยเขาก็มีขายนะคะ โดยเฉพาะกระเป๋าแบรนด์ Hana Fu ที่นำเข้าจากญี่ปุ่นเนี่ยก็คือเอามาวางขายด้วยเป็นแบรนด์ที่ทรงกระเป๋าเขาเก๋แล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ พูดไปนี่ก็แบบมือสั่นไปอะแต่ที่เราว้าวมากๆเลยสำหรับเว็บ espica นะคะ ถ้าเกิดว่าเลื่อนลงมาด้านล่างสุดอะเราจะเจอ Inspire Box ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะพูดถึงไอเดียการแต่งตัวต่างๆ เวลาที่เราแบบว่าเลือกเสื้อผ้าไม่เป็น ไม่รู้ว่าจะ match ชิ้นไหนเป็นชิ้นไหนหรือว่าคิดไม่ออกว่าเราจะแต่งตัวยังไง เราก็สามารถดูจากส่วนนี้นะคะ เป็นไอเดียในการแต่งตัวได้ อย่างอันล่าสุดเนี่ยเป็นการแต่งตัวตามสีนำโชค เจ็ด วันก็คือเรายังสวยกันแค่นี้ไม่พอนะคะ เราจะต้องดวงดีด้วย ในแถบเมนูด้านซ้ายของเว็บไซต์นะคะ เขาจะแบ่งหมวดหมู่ต่างๆ ให้เราเนี่ยช้อปปิ้งกันได้ง่ายขึ้นค่ะ ก็คือเขาจะแบ่งเป็นหมวดผู้หญิง หมวดผู้ชาย Shopping by brand หรือ Shopping by collection รวมถึงเขายังมีส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษต่างๆ ไว้ในนี้ให้เราเลือกสรรกันด้วยนะคะ ซึ่งก้อยเองเนี่ยก็คือแบบว่าช้อปปิ้งในเว็บ espica จนแบบตาลายไม่มีเบื่อเลยค่ะทุกคนเพราะว่าของเขาเยอะมาก ยิ่งช่วงเดือนหน้าเนี่ยก็เป็นช่วงที่แบบมีวันหยุดยาวเยอะแล้วก็ใกล้สิ้นปีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรีบเข้าไปตามกันเลยค่ะ มาถึงช่วงเวลาที่เรารอคอยแล้วนะคะ ทุกคนคะพร้อมกันหรือยังคะช่วงนี้เป็นช่วงช้อปปิ้งกันค่ะ โอเค เราจะมาเริ่มช็อปกันในเว็บ espica แล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะต้องมี Account ของเขาก่อนนะคะ เข้าไปสมัครล็อกอินกันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยเราก็ช็อปไม่ได้นะ ถ้าใครที่เคยใช้บริการเว็บ espica เนี่ยก็กดเข้าสู่ระบบแล้วก็เริ่มช้อปปิ้งกันได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะคะ ก็สมัครกันง่ายๆเลยค่ะ โดยที่คลิกเข้าไปที่ตรงลงทะเบียนค่ะ แล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลเบอร์โทรรวมถึงอีเมลเข้าไปด้วยนะคะ หรือว่าใครที่เล่น Facebook อยู่แล้วก็สามารถสมัครสมาชิกโดยการล็อกอินเข้า Facebook ได้ด้วยแหละ แต่ถ้าใครที่ล็อกอินผ่าน Facebook นะคะ ก็อย่าลืมเช็คอีเมลที่เราใช้สมัคร Facebook กันดีๆนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราสั่งของในเว็บ espica เนี่ยเขาจะ confirm order ไปที่อีเมลที่เราใช้สมัคร Facebook นะ ไม่ใช่ inbox message ใน Facebook นะคะทุกคน ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ อย่าลืมเช็คอีเมลที่เราใช้สมัคร Facebook กันดีๆล่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ลงทะเบียนตามปกติกรอกรายละเอียดข้อมูลตามปกติเนี่ยเขาก็จะ confirm order ต่างๆของเราไปที่อีเมลที่เราใช้สมัครในเว็บ espica ด้วยเช่นกันค่ะ หลังจากลงทะเบียนมี Account ส่วนตัวของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาช้อปปิ้งของเราแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าถูกใจชิ้นไหนเนี่ยก็กดเพิ่มเข้ารถเข็นของเราได้เลย เมื่อเราเจอสินค้าที่เราชอบเราก็คลิกไปที่เพิ่มในรถเข็นค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเว็บไซต์เขาก็จะเด้งไปที่ตะกร้าสินค้า ในตะกร้าเนี่ยเขาก็จะขึ้นจำนวนสินค้าที่เราเลือกมานะคะ พร้อมทั้งราคาแล้วก็จำนวนชิ้นด้วย จากนั้นเนี่ยเราก็ตรวจสอบออเดอร์ของเราให้เสร็จเรียบร้อย ถ้าเกิดว่ามันถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์นะคะเราก็คลิกไปที่ดำเนินการได้เลยค่ะ ขั้นตอนการชำระเงินเนี่ยไม่ยุ่งยากเลยค่ะ และถ้าเกิดว่าช้อปปิ้งเกิน หกร้อยเก้าสิบ บาทขึ้นไปเนี่ยเขาจะจัดส่งฟรีมาให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ อย่างของก้อยเนี่ยของในตะกร้าเนี่ยยังไงก็เกินนะคะ เพราะว่าเราเองเนี่ยอยากได้หลายตัวมากๆเลย และช่วงนี้นะคะเป็นแคมเปญพิเศษของทาง espica เขาด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราสั่งซื้อสินค้าของเขาในทุกๆออเดอร์เนี่ยเราจะได้ special gift ที่เราจะต้องคอยมาลุ้นกันเอาเองที่บ้านว่าของข้างในที่เขาให้เรามาเนี่ยมันเป็นอะไร วิธีการชำระเงินก็คือมีทั้งแบบเก็บเงินปลายทาง หรือจะเป็นการตัดบัตรเครดิตวีซ่ามาสเตอร์การ์ดก็ได้นะคะ แต่ที่เรา love มากๆนี่คือเขาใส่ใจลูกค้ามากๆเลยค่ะทุกคนสำหรับคนที่อยากช้อปปิ้งแต่ว่าเราจะต้องแบบหยุดตัวเองไว้ก่อนเนี่ยนะคะ เพราะว่ารอวันเงินเดือนออกเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณช้อปปิ้งเกิน สามพัน บาทขึ้นไปนะคะ เราสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ถึง สี่ เดือนด้วยนะคะ ตรงนี้คือเป็นส่วนที่เรา love มากๆเลยอ่ะเขาแบบเข้าใจจิตใจคนอย่างพวกเรา เราช้อปปิ้งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะวันที่ของมาถึงนะคะ ว่าก้อยช็อปอะไรไปบ้างเดี๋ยวเราเอามาอวดนะ เราได้ของมาแล้วสองถุงเต็มๆไวมากอ่ะ คือนี่เราสั่งไปตั้งแต่ สอง วันก่อน สอง วันก็มาถึงแล้วอ่ะ ไวมากมาดูกันว่าเราช็อปอะไรไปบ้าง มี special gift มาให้ด้วยแล้วเมื่อกี้เราแอบแกะแล้วนะคะ แต่เรายังไม่บอกเราขออุบไว้ก่อนนะว่ามันคืออะไรถ้าใครอยากรู้เนี่ยก็ตามไปดูที่ ไอ จี Instagram ของก้อยได้เลยนะจ๊ะ มาเริ่มกันที่ถุงแรกเลยอุ้ยตื่นเต้นน่ะของเยอะเวลาได้แกะของอะไรอย่างนี้เรารู้สึกเหมือนได้แกะของขวัญชิ้นแรกที่เราเลือกมานะคะ เป็นชุดยีนค่ะ เป็นเดรสยีนที่มันน่ารักมากๆเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่อมตะมากเลยนะคะ ความเป็นยีนอะไรอย่างนี้นะคะ เราสามารถใส่ได้ทุกยุคทุกสมัยเลยนะคะ ไม่มีวันเชย ต่อมานะคะ เราเอามาทั้งเซตเลยค่ะ คือเราชอบลายผ้าของเขา อันนี้ก็เป็นของ F Fashion เหมือนกันนะคะ เราคิดถึงช่วงเวลาที่เราจะได้ไปเที่ยวต่างประทงต่างประเทศแล้วอะเราก็เลยซื้อเสื้อผ้าแบบนี้มานะคะ ตัวแรกนะคะเป็นสเวตเตอร์สีน้ำตาลค่ะ ซึ่งสีน้ำตาลเนี่ยมันก็จะให้ลุคแบบดูหรูดูไฮโซอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเขาเอาสีเขียวเรืองแสงมาตัด ซึ่งมันจะทำให้ดูวัยรุ่นขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเขาจะเป็นผ้าถักที่เราว่ามันไม่ได้หนาจนเกินไปสามารถใส่อยู่ในเมืองไทยได้นะคะ ก็จะเป็นการแต่งตัวที่แบบเก๋ๆชิคๆและถ้าเกิดว่าเอากางเกงของเขามาใส่เข้าชุดด้วยกันนี่มันยิ่งกิ๊บเก๋ยูเรกาขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่าชิ้นที่สองที่เราได้มานะคะ ก็จะเป็นผ้าลายเดียวกันแบบเดียวกันเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นกางเกงวอร์มค่ะทุกคนผ้าเดียวกันลายเดียวกันถ้าเอามาใส่ด้วยกันกับสเวตเตอร์ตัวนี้ก็คือแบบอืมไปเที่ยวต่างประเทศกันเถอะอยากไปเที่ยวแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมาเป็นของ F Fashion เช่นเดียวกัน แล้วก็ผ้าลายเดิมเลยค่ะ ลายเหมือนเมื่อกี้นี้เลยค่ะ ทุกคนเป็นผ้าถักเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นเดรสที่น่ารักมากๆเลย เราว่าใส่แล้วจะดูลุคแบบคุณหนูหน่อยๆสปอร์ตนิดๆนะคะ คือเราชอบอะเราชอบผ้าลายนี้แล้วก็ชอบเนื้อผ้าเขามากเลย เป็นเนื้อผ้าที่นิ่มแล้วก็แบบรู้สึกว่านุ่มๆมากเลยนะคะ ตัวต่อมานะคะเป็นของ F Fashion อีกแล้ว แต่ว่าอันนี้เรานึกถึงการที่เราจะไปเที่ยวทะเลแล้วเราจะใส่อะไร เราก็เลยเลือกชุดนี้มาค่ะ อันนี้เป็นกระโปรงลายดอกนะคะ ผ้าชีฟองผิวๆเป็นชั้นๆระบายๆแบบนี้ สีมันน่ารักเราว่าสีเนี้ยเป็นโทนสีที่ถ่ายรูปออกมาแล้วขึ้นกล้องสุดๆเลยนะคะ กระโปรงตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นกระโปรงค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ แนะนำว่าให้ใส่กับเสื้อที่เข้ารูปหน่อยๆนะคะ แล้วจะดูเก๋มากๆ แล้วเนื้อผ้าเขาแบบเป็นเนื้อผ้าที่แบบลื่นเย็นเราชอบเนื้อผ้าของเขามากๆเลย หมดถุงแรกแล้วค่ะสำหรับการอวดของในวันนี้นะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ถุงที่สองเลยนะคะ ถุงที่สองเราเริ่มต้นด้วยชุด blazer สีขาวตัวนี้ค่ะทุกคน อันนี้เป็น blazer ที่กิ๊บเก๋ยูเรกามากๆเลยนะคะ เราอยากจะบอกว่าผู้หญิงทุกคนควรจะมี blazer สีขาวติดตู้ไว้ เพราะว่าบางทีเราจะต้องไปงานที่ทางการมากๆนะคะ เราไม่รู้ว่าเราจะใส่อะไรแล้วก็หาเดรสสวยๆมาสักตัวหนึ่งนะคะ หรือว่าจะเป็นชุดที่เป็นเสื้อยืดธรรมดากับกางเกงสักตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็เอา blazer สีขาวอย่างนี้นะคะ มาใส่คลุมค่ะ ลุควันนั้นของคุณเนี่ยก็จะดูทางการดูแบบเป็นการออกงานขึ้นมาเยอะเลยนะคะ คือชุดนี้เนี่ยเขาดีไซน์ออกมาให้เราสวมคลุมเอานะคะ ซึ่งตรงแขนเนี่ยมันก็จะเป็นช่องโหว่ๆออกมาแบบนี้ค่ะทุกคน มันก็จะไม่ใช่เสื้อสูทแบบธรรมดาทั่วไปนะคะ ใส่แล้วมันก็จะดูทางการแต่ว่าเราก็จะมีความแบบ fashion หน่อยๆนะคะ ตัวถัดมานะคะ เป็นกางเกงสีขาว เป็นกางเกงทรงขาบานที่เขาผ่ากางเกงได้แบบว่าดูเป็น fashion มากๆ เราชอบความผ่าของเขานะคะ ตรงปลายๆของเขาเนี่ยเขาจะผ่าข้างแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วก็จะมีผ้าสีขาวมาปิดด้านหน้านิดนึงนะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่ามัน fashion fashion มันเก๋มากๆ ตัวนี้ก็เป็นของ F Fashion เหมือนกันนะคะ จริงๆเราเอามาใส่คู่กับ blazer ตัวนี้ก็ได้นะ มันก็จะดูแบบเออทางการดูออกงานได้อะไรอย่างนี้นะ ชุดถัดมาอุ้ยชุดนี้ก้อยชอบมาก คือน่าจะเป็นชุดแรกที่เราแบบต้องตาต้องใจแล้วก็กดเข้าตะกร้าอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นจัมป์สูทสีเหลืองนะคะ เป็นจัมป์สูทแบบขายาวค่ะทุกคน ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นผ้าชีฟองที่แบบน่าจะใส่สบายมากๆ ใส่ไปทะเล ใส่ไปคาเฟ่ แล้วก็เป็นสีเหลืองที่ถ่ายรูปขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็โดยส่วนตัวเราเป็นคนที่ชอบใส่ชุดแบบปาดไหล่ ตัวนี้เขาก็จะเป็นแขนตุ๊กตาแบบแปดแปด <laughs> ปาดไหล่ เป็นแขนตุ๊กตาแบบปาดไหล่มานะคะ แล้วก็จะมีเข็มขัดมาให้เราด้วยนะคะ เส้นหนึ่งเป็นเข็มขัดสีดำโซ่ๆแบบนี้นะคะ ตัวโซ่เนี่ยเขาก็จะเป็นอะไหล่สีทองค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเอาไว้คาดตรงบริเวณเอวนะคะ ให้ชุดของเราเนี่ยมันเข้ารูปมานะคะ จะเป็นเสื้อคล้ายๆกับเสื้อเชิ้ตนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เชิ้ตจ๋าอะไรขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเขาจะมีความ fashion หน่อยๆเสื้อเชิ้ตตัวนี้นะคะ ความเก๋ของเขาก็คือด้านหน้าเนี่ยมันก็จะดูเหมือนเสื้อเชิ้ตธรรมดาทั่วไปใช่ไหมคะ แต่ว่าด้านหลังนะคะเขาจะเป็นโบผูกๆมาให้แบบนี้ ซึ่งเราว่ามันเก๋มากๆเลยนะคะ มัน fashion น่ะ คือมันไม่ได้ดูเป็นทางการจนมากเกินไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถใส่ไปออฟฟิศก็ได้ หรือว่าจะใส่ไปเที่ยววันธรรมดาปกติก็ได้ แล้วด้วยความที่เขาเป็นเสื้อแบบดู plain ๆค่ะ ตัวนี้เขาก็จะเอาไป mix and match กับชุดได้หลายๆชุดเลยนะคะสำหรับตัวสุดท้ายที่ก้อยเลือกมาเป็นกางเกงขายาวที่ดูเหมือนจะธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดานะคะ ทุกคนเพราะว่าเราชอบ detail บริเวณช่วงเอวของเขามากๆเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเส้นๆแบบนี้ใช่ไหมคะทุกคนคล้ายๆเข็มขัดค่ะ แล้วก็จะสอดเข้าไปอยู่ในห่วงทองนะคะ แล้วก็สอดออกมาตรงนี้ ซึ่งเราว่ามันสวย มันทำให้กางเกงตัวนี้ดูแบบดูหรูหราหมาเห่าขึ้นนะคะ อันนี้เนี่ยเขาจะเป็นผ้าที่ค่อนข้างมีน้ำหนัก แล้วก็ค่อนข้างทิ้งตัวนะคะ แล้วก็บริเวณปลายขาเนี่ยก็จะเป็นกางเกงแบบขาบานค่ะทุกคนนี่ก้อย save เว็บ espica เป็นเว็บโปรดไปแล้วนะคะ เพราะว่าสินค้าของเขาเนี่ยเป็นแบรนด์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ตรงปกไม่จกตา รวมถึงเราสามารถช้อปปิ้งกันได้ง่ายๆที่บ้านไม่ต้องฝ่าฝนออกไปช้อปปิ้งนอกบ้านให้มันเหนื่อยเมื่อยตุ้มด้วยนะ ถ้าใครไม่ถนัดในการสั่งซื้อเสื้อผ้าเขาผ่านเว็บไซต์ espica นะคะ เราก็สามารถสั่งซื้อผ่าน Facebook espica หรือ ไลน์ at espica ได้นะคะ โดยที่เราสามารถโอนเงินให้แอดมินเขาทำรายการต่อได้เลย ง่ายมากๆ ส่วนวันนี้นะคะ ด้วยความที่เราเห่อเสื้อผ้าใหม่เราก็เลยอยากจะไปหาคาเฟ่เก๋ๆใส่เสื้อผ้าใหม่ๆนี้ไปถ่ายรูปอัพลง Instagram วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Down like that. Just hold me down like that. Yeah. She's a Mona Lisa. Everyone's lining.